สวัสดีครับวันนี้ผมอ c โก้ครับผมอยู่กับทุก่านกับผลิตภัณจอ Android ตรงรุ่นจากบริษัทพิชิก้านะครับผู้นําจอ Android ตรงรุ่นมากกว่า200บโมเดลจากทั่วมุมโลกสําหรับวันนี้ผมอยู่กับ Toyota าอัลาดปี2008-2014ถึงสองศนะครับเป็นรุ่นที่มีไฟนะครับชั้นเดียวนะครับในตัวนี้นวิธีที่แถมมาเดิมๆของเขาเนี่ยก็จะเป็นวิทยุขนาด7นิ้ว นะครับใส่จอได้ทั่วๆไปนะครับก็จะเป็นจอญี่ปุ่นที่เราเคยใช้กันในปัจจุบันเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้ว่าบางทีเราก็ใช้ตัวแท็บเล็ตนะครับหรือว่าเป็นใช้สมาร์ทโฟนนะครับไม่ว่าจะเป็น ios หรือว่าตัว android ก็ตามนะครับเราก็มาใช้แอปพลิเคชันต่างๆมากมายซึ่งไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ g o o g l e Map ต่างๆนะครับหรือแอปพลิเคชันมากมายวันนี้นะครับเรามาดูกันว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนจอหน้ารถของเรานะครับให้เป็นระบบปฏิบัติการ android นะครับจะได้จอที่มีลักษณะแบบไหนครับ วันนี้วิชิก้านะครับเสนอจอ Android ขนาด10นิ้วนะครับแล้วก็สำหรับ10นิ้วนี่ถือว่าใหญ่ไหมฮะถ้าเทียบกับตัว iPad นะครับก็ถือว่าใหญ่มากเพราะ p a d ที่ประมาณ7นิ้วแค่นั้นเองนะครับในตัวรุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดเรารวมกรอบด้วยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ11นิ้วมาพร้อมกับลอมนะครับขนาด 32G กิกแล้วก็ 64GB กิกนะครับแล้วแต่สเปคที่เราเลือกนะฮะหรือว่าในตัวชุดของเขาก็จะมีแรมขนาด 2GB กิกะไบอีกด้วยนะครับมี CPU p r o โปรเซสเซอร์นะครับแบบ4ค่คอ ซึ่งเราสามารถจะลงแอปพลิเคชันได้มากมายและพร้อมกันนั้นยังแสดงผลเป็นเขาเรียกว่าเป็น m u l ติวิดีโอคือแสดง2จอพร้อมกันได้อีกด้วยนะครับสำหรับในตัวจอ Android นะครับบิชิา้เาเบรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็จะมีช่องชิ้นใหญ่ๆตัวนี้นะฮะแล้วก็มีช่องอีก1ช่องนะครับรวมทั้งช่องสำหรับเกียร์อีกหนึ่งช่องด้วยนะครับมาพร้อมกับเนื้อวัสดุด้านหน้านะครับที่เป็นเกรดสี เงินนะฮะสวยงามมากนะครับคลาสสิกทีเดียวนะครับอาจจะเหมือนเคปลาหรือเหมือนเกร็ดงูนะครับที่ให้ความงามนะครับคลาสสิกมากๆครับมาดูด้านหลังของเขานะครับในตัวชุดด้านหลังของเขาก็กจะประกอบไปด้วยต่อที่เป็น PVC ผสม ABS นะครับมีทั้งความแข็งแรงได้ยืดหยุ่นในเวลาเดียวกันนะครับมีกิบล็อกนะครับ7 8 9 4 5 6 7 8 9 1 0 1 1 1 2 1 3 14 15 16 1ิบเจ็ชุดทีเดียวนะครับในกิฟล็อกที่แน่นหนามีลักษณะของช่วงกว้างด้านล่างนะครับอยู่ที่22เซนติเมตรนด้านบนเนี่ยอยู่ที่28เซนติเมตรแล้วก็จากด้านบนนะครับจนถึงด้านล่างเนี่ยมีความยาวถึง48เซนติเมตรทีเดียวครับมาดูกันว่าอุปกรณ์ภายในเขาประกอบด้วยอะไรบ้างครับสำหรับในชุดปุจอ Android นะครับตต้าเอาผ่าตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยปลั๊กสับเร็จรูปนะครับเป็นแบบนี้1เซตนะครับชุดเนี้ยต่อเข้ากับตัวเครื่องจอ r o i ด นะครับสำหรับชุดนี้ต่อจากช่องเสาอากาศนะครับของ Android นําปลั๊กเดิมของรถทั้ง3เซตนะครับมาเสียบเข้าชุดที่1่ชุดที่2นะครับแล้วก็สําหรับชุดปลั๊ก FM เสียบเข้าช่องนี้นะครับส่วนชุดที่เป็นต่อกับคอนโทรลพวงมาลัยก็ต่อเข้ากปบ2เซตนี้นะครับเซตนี้ก็สามารถทําให้รถของเราเนี่ยมีทั้งภาพแล้วก็เสียงได้แบบง่ายๆทีเดียวครับเพิ่มความพึงพอใจให้สูงสุดนะครับด้วยการต่อกับชุดขยายระบบนะครับเรามีชุดเป็น AVO u t นะครับ A/V out กับ audio out นะครับเซตนี้อันนี้ต่อเข้าแอมนะครับแล้วก็จุดนี้ก็ต่อเข้ากับทีวีเพดานหรือทีวีหัวหมอนนะครับและถ้าเกิดเราต้องการต่อกับพวกทีวีดิจิตอลนะครับหรือซอสจากภายนอกเราก็ต่อกับชุด A/V in นะครับแล้วก็ audio in ชุดนี้นะครับถ้าเราต้องการขยายระบบด้วยผลิตภัณฑ์ซับวูเฟอร์นะครับหรือเบสบ็อกต่างๆเราก็ต่อกับตัวซับวูเฟอร์ out อีกหนึ่งเซตจากนี้นะครับในแอปพลิเคชันต่างๆที่เราใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น u t u b e นะครับหรือ g o o g l e Map ก็เป็น แอปที่สำคัญมากแต่ถ้าเกิดเราต้องการนำทางนะครับเรามีแอปพลิเคชัน Google Map ฝังมาในเครื่องแล้วแต่ถ้าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเรียกว่าแผนที่ออฟไลน์ได้ในแผนที่ออฟไลน์ line เนี่ยเราสามารถทำงานผ่านตัวเสา GPS หรือเส,อเสอเาดาวเทียมชุดนี้ได้อย่างสบายๆทีเดียวครับก็สามารถนำทางได้โดยไม่ต้องใช้เน็ตแล้วก็สำหรับท่านที่นะครับต้องการจะต่อพวกกล้องถอยหลังนะครับเรามีผลิตภัณฑ์นะครับมีปั๊กกล้องถอยหลังแบบให้แบบนี้ให้1เซตนะครับแล้วก็มีตัว กล้องถอยหลังนะครับแบบนี้จะมีสายยาวประมาณ5เมตรนะครับแล้วก็มีแบบกล้องให้เลือกได้หลายแบบตังต่อไปนี้เลยทีเดียวนะครับชุดของตัว a n d ด o i d พวกนี้เพิ่มให้ความสนุกสนานขึ้นเราอาจจะโหลดแอปพลิเคชันเรียกว่าทีวีออนไลน์นะครับทำให้เราดูทีวีมากมายหลายร้อยช่องนะครับจากทั่วมุมโลกหรือเราสามารถจะโหลดวิทยุ FM ออนไลน์นะครับก็สามารถฟังวิทยุทั่วประเทศไทยทั้งวิทยุที่อยู่ใน FM ธรรมดานะครับวิทยุจัดในอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าวิทยุที่จัดใน สมาร์ทบ็อกต่างๆนะครับก็สามารถนำมาเล่นในเครื่องนี้เช่นกันนะยังมีแอปพลิเคชันเช่นการฟังเพลงแบบสตรีมมิ่งเช่น Spotify นะครับหรือว่าสักของตัวจุ๊กมิวสิกนะครับก็ยังสามารถเราโหลดมาในนี้หรือภาพย,ายนต์แบบสตรีมมิ่งต่างๆอย่างเช่น t f t i x นะครับหรือ True ID นะครับก็โหลดมาเล่นในเครื่องนี้ได้เช่นกันนะครับในชุดความพึงพอใจแบบเดิมที่เราใช้ก็คือจะมี USB แบบนี้นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถใช้ USB หรือใช้ Hard Disk e t e r n a l แบบนี้เก็บเพลงนะครับประเภท MP3 ได้นะครับหรือว่าเพลงที่เป็นลนักษณะของ Lossless นะครับพวก FLAC หรือ Wave นำมาใส่ในซอสพวกนี้แล้วก็นำมาต่อเข้ากับช่อง USB ได้เลยเพราะเรามี USB ให้2ชุดนะครับในชุดนี้ก็สามารถเล่นเพลงได้นะครับสามารถจะ,ะดาวน์โหลดภาพยนตร์นะครับเป็นลนักษณะของไฟล์ตั้งแต่ 360p จนถึง 1080p นะครับในไฟล์ที่ mp 4 mp 5หรือ mkv นะครับหรือว่าเป็น avi นะครับก็ยังสามารถนำมาเล่นในช่อง usb นี้เครื่องตัวจอ Android ตัวนี้ก็จะสามารถดูหนังได้ทันทีทีเดียวครับพร้อมกันนั้นใน usb อีกหนึ่งชุดที่เราแถมมาให้เนี่ยครับเราแถมให้2ชุดนะครับอีกชุดหนึ่งเนี่ยเราสามารถจะนำเป็นสายชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับหรือว่าเราสามารถปรับให้เขาเองเนี่ยสามารถที่จะต่อกับกล้องแอนดรอยหน้ารถอัจฉริยะนะครับ mg 0 0 9เพื่อจะบันทึก ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้ารถนะครับโดยไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟนะครับไม่ต้องไปเชื่อมต่อเข้ากับแบตเตอรี่รถยนต์เพื่อให้รถเกิดความเสียหายในระบบของตัวจออเดอรนี้จะทำงานกาผ่านก,กล้องนะครับได้ภาพที่เป็นบอกทั้งละติจูดลองีิจูด,อจดบอกวันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดเหตุนะครับแล้วก็บอกทั้งความเร็วของเรา ขณะที่เราขับรถตลอดเวลาได้อีกด้วยเพราะกันได้ยังบอกมีเสียงเตือนในการที่รถเปลี่ยนเลนฉุกเฉินหรือว่ามีรถแทรกเข้ามาในเราอย่างฉุกเฉินก็จะมีเสียงเตือนตุ๊ตับตุ๊ต,ต,ตายขึ้นมาเราเมื่อเราซื้อจอ Android ตรงรุ่นพวกนี้แล้วเนะี่ยสามารถซื้อกล้อง Android อัจฉริยะได้ในราคาเพียงแค่950บาทแค่นั้นเองง่ายๆครับต่อไปเรามาดูผลิตภัณฑ์แล้วก็อุปกรณ์รวมทั้งงานติดตั้งที่เสร็จเรียบร้อยแล้วติดตามผมมานะครับ สำหรับท่าที่สนใจผลิตภัณฑ์จอแอนด o i ยตัวรุ่นจากบริษัทมิชิก้านะครับที่มีรุ่นให้เลือกมากมายกว่200โมเดลสามารถใช้บริการเราได้ที่ P1 สาขาเชียงใหม่นะครับโทรเข้ามาได้ที่0845260003เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carmarket.com p r o นะครับหรือยังสามารถแอดไลน์ได้ที่0845260003เช่นกันนะครับวันนี้ผมเอกโอก้ลากอน,นะครับบ๊ายบายฮะ Here you <laughs>